แฮโรนและลินดาดาวิดดูเหมือนคู่รักวัยเกษียณที่สมบูรณ์แบบเงียบขรึมอุทิศตนและใช้ชีวิตในวัยทองอย่างสงบ แต่เมื่อลินดาถูกพบเสียชีวิตที่ด้านล่างของบันไดในบ้านและแฮโรนได้รับเงินประกันภัย1,700,000 ดอลลาร์นักสืบเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่งเรื่องราวที่ตามมาเป็นเรื่องน่าสะพรึงกลัวของการหลอกลวงความโลภและสามีที่ยอมฆ่าผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างเขามา42 ปี เพื่อหวังครอบครองทรัพย์สมบัติลับที่เขาไม่เคยคิดว่าจะต้องรับผิดชอบ แฮโรนและลินดาดาวิดสร้างชีวิตด้วยกันที่ดูเงียบสงบจากภายนอกพวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านสองชั้นเรียบง่ายตั้งอยู่นอกเมืองเล็กๆ ในรัฐออริกอนล้อมรอบด้วยต้นสนสูงตระหง่านคู่รักนี้เก็บตัวเป็นส่วนใหญ่บ้านของพวกเขามีบานประตูหน้าต่างสีขาวระเบียงเล็กๆ ที่มีบันไดไม้ส่งเสียงเอียด และสวนหลังบ้านเต็มไปด้วยที่ให้อาหารนก และแปลงดอกไม้ที่ลินดาดูแลอย่างพิถีพิถันทุกเช้าสำหรับเพื่อนบ้านพวกเขาเป็นคู่รักที่ไม่น่าสงสัยไม่จัดงานปาร์ตี้ไม่ส่งเสียงดังพวกเขาอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆแก่ตัวลงอย่างสงบ ลินดาวัย 67 ปีเพิ่งเกษียณจากงานสอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนมัธยมวันเวลาของเธอเต็มไปด้วยการอ่านหนังสือดื่มชา และทำสวนเธอเป็นอาสาสมัครที่ห้องสมุดท้องถิ่นสัปดาห์ละ2 ครั้งช่วยจัดหนังสือและอ่านนิทานให้เด็กๆฟังเธอเป็นคนพูดน้อยใจดี และไม่เคยขาดการไปโบสถ์ในวันอาทิตย์ชีวิตของเธอสงบ และเป็นไปตามปกติซึ่งเธอก็ชอบแบบนั้นการเสียชีวิตกระทันหันของน้องสาวเมื่อ 6 เดือนก่อนทำให้เธอสะเทือนใจ แต่เงินมรดก1,700,000 ดอลลาร์ที่ได้รับหลังงานศพทำให้เธอรู้สึกอุ่นใจเธอไม่ได้อวดเงินนั้น และมีเพียงไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้นอกจากทนายและสามีของเธอลินดามองว่าเงินมรดกเป็นสิ่งที่ควรเก็บไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินอาจบริจาคในภายหลังหรือสนับสนุนศูนย์พักพิงสัตว์ท้องถิ่นที่เธอรัก แฮโรนวัย 62 ปีเกษียณก่อนกำหนดจากงานขายประกัน แต่ไม่ใช่ด้วยความสมัครใจเขาถูกเลิกจ้างหลังจากพฤติกรรมเริ่มผิดปกติ และยากต่อการจัดการตั้งแต่นั้นมาเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ดูทีวีดื่มเหล้าที่ระเบียงหลังบ้าน และบางครั้งออกไปตกปลานานๆต่างจากลินดาเขาดูไม่สนุกกับชีวิตสงบที่พวกเขาสร้างขึ้นเขามักบ่นว่าเพราะว่าเขากำลังเสียเวลาวัยทองไปเปล่าๆเขาโวยวายเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นสภาพอากาศเพื่อนบ้านอาหาร และเริ่มขมขื่นและกระสับกระส่าย เมื่อวันเวลาผ่านไปการแต่งงานของพวกเขาเคยเต็มไปด้วยความรัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความหวานชื่นนั้นจางหายพวกเขาไม่เที่ยวด้วยกันอีกต่อไปแทบไม่กินข้าวพร้อมกันสำหรับคนนอกดูเหมือนเป็นมิตรภาพเงียบๆของวัยชรา แต่ในความจริงพวกเขากลายเป็นเหมือนเพื่อนร่วมห้องที่ห่างเหินมากกว่าสามีภรรยา ลินดาไม่สงสัยว่าแฮโรนเริ่มค้นเอกสารทางการเงินของเธออย่างเงียบๆเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับมรดกของเธอเขาค้นพบว่าเงินนั้นถูกเก็บไว้ในบัญชีลงทุนระยะยาวในชื่อของเธอเท่านั้นเขายังพบพินัยกรรมเดิมที่เธอระบุให้มอบทรัพย์สินส่วนใหญ่แก่องค์กรการกุศลท้องถิ่น โดยไม่มีชื่อเขาความอยากรู้ของแฮโรนกลายเป็นความโลภเงินนั้นสำหรับเขาเป็นโอกาสเริ่มต้นใหม่เขามองเห็นโอกาสหลบหนีจากความจำเจของวัยเกษียณเพื่อทวงคืนชีวิตที่เขาคิดว่าสูญเสียไปแต่เขาไม่ได้เผชิญหน้ากับลินดาเรื่องนี้เขาเริ่มวางแผนอย่างลับๆ ศึกษาเกี่ยวกับกฎหมายมรดกของรัฐอ่านเรื่องนโยบายประกันชีวิตและแม้แต่ค้นเว็บไซต์ที่พูดถึงการตายโดยอุบัติเหตุ และความยากในการสืบสวนในผู้สูงอายุทุกอย่างที่เขาทำเขาทำอย่างเงียบๆลับหลังลินดา เขาเริ่มเคลื่อนย้ายสิ่งของในบ้านเช่นพรมหรือเฟอร์นิเจอร์ใกล้บันไดอ้างว่าเป็นการทำความสะอาดหรือจัดใหม่ แต่ทุกอย่างถูกคำนวณไว้แฮโรนกำลังทดสอบว่ามีโอกาสลื่นไถลได้ง่ายแค่ไหนในที่สาธารณะเขายังคงรักษาภาพลักษณ์โบกมือให้เพื่อนบ้านตัดหญ้าและไปงานที่ห้องสมุดกับลินดาบ้าง แต่มีบางอย่างเปลี่ยนไปในแววตาของเขาเย็นชาและห่างเหินมากขึ้นเขาสังเกต ลินดาเคลื่อนไหวในบ้านเหมือนคนที่กำลังศึกษาแบบแผนรอจังหวะเหมาะที่จะรบกวนบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความทรงจำร่วมกันกลายเป็นกับดักและลินดาไม่รู้ตัว เธอยังรดน้ำต้นไม้ทุกเช้าพับเสื้อผ้าให้แฮโรนทิ้งโน้ตเตือนให้เขากินยาเธอเชื่อว่าพวกเขาแค่แก่ตัวไปด้วยกันเธอไม่รู้ว่าแฮโรนตัดสินใจแล้วว่าเธอจะไม่มีวันได้แก่ตัว เช้าวันนั้นเวลา 6 นาฬิกามีสายโทรเข้าสายด่วน 911 เสียงปลายสายสงบเกินไปแฮโรนรายงานว่าภรรยาของเขาตกบันไดในตอนกลางคืนเขาอ้างว่าเพิ่งตื่น และพบเธอนอนแน่นิ่งที่ด้านล่างของบันไดหน่วยฉุกเฉินมาถึงอย่างรวดเร็ว และสิ่งที่พบในตอนแรกดูเหมือนจะสนับสนุนคำกล่าวของแฮโรนร่างของลินดานอนผิดรูปที่เชิงบันไดคอบิดในมุมที่ผิด ธรรมชาติมีรอยช้ำเข้มที่หลังและแขนไม่มีชีพจระและร่างกายเริ่มเย็นฉากนั้นเงียบสงบเกือบจะดูสะอาดเกินไปบ้านไม่ถูกรบกวนไม่มีรอยงัดแงะเฟอร์นิเจอร์ไม่แตกหักและไม่มีอะไรถูกขโมย ประตูหน้าถูกล็อกจากด้านในรองเท้าแตะของลินดาวางเรียบร้อยข้างโซฟาและถ้วยชาที่เย็นชืดวางอยู่บนโต๊ะข้างเจ้าหน้าที่จดบันทึกถ่ายรูป และถามคำถามพื้นฐานกับแฮโรนเขาบอกว่าเธออาจตื่นกลางดึกเพื่อเข้าห้องน้ำหรือไปดื่มน้ำแล้วเสียการทรงตัวบนบันไดบันไดนั้นแคบปูพรม และมีโค้งเล็กน้อยใกล้ด้านบนอาจเป็นจุดที่ลื่นได้ง่ายโดยเฉพาะในที่มืดเจ้าหน้าที่พบรอยเลือด จางๆบนผนังข้างขั้นที่ 5 น่าจะมาจากการที่ลินดากระแทกศีรษะขณะตกร่างของเธอมีรอยบาดเจ็บจากแรงกระแทกที่กะโหลกศีรษะด้านหลัง และตามแนวกระดูกสันหลัง ซึ่งอาจสอดคล้องกับการตกบันได ข้อสรุปเบื้องต้นคือโศกนาฏกรรมแต่เรียบง่ายผู้หญิงวัย 67 ปีประสบอุบัติเหตุร้ายแรงในบ้านแฮโรนถูกนำตัวไปสถานีตำรวจเพื่อสอบปากคำตามปกติเขาดูสงบตอบคำถามอย่างสม่ำเสมอ และแสดงความเศร้าที่ดูเหมือนจริงเขาอธิบายว่าพวกเขาเข้านอนราว 22 นาฬิกาและเขาไม่ได้ยินอะไรผิดปกติในตอนกลางคืนเขาตื่น 6 นาฬิกาและพบเธอที่เชิงบันไดเมื่อไปที่ครัวเสียงของเขาสั่นเล็กน้อยขณะเล่าถึงการพบเธอ แต่เขาไม่ร้องให้เจ้าหน้าที่บันทึกความสงบของเขา แต่ไม่ได้ซักถามเพิ่มร่างของลินดาถูกส่งไปชันสูตรแต่ด้วยอายุและสถานการณ์ที่ดูชัดเจน การตายถูกระบุว่าเป็นอุบัติเหตุสาเหตุอย่างเป็นทางการคือการบาดเจ็บ ที่กระดูกสันหลังส่วนคออย่างรุนแรงจากการตกภายในไม่กี่วันคดีถูกปิด งานศพมีเพียงครอบครัวและเพื่อนจากห้องสมุดกับโบสถ์ไม่กี่คนแฮโรนนั่งแถวหน้าสวมชุดดำพยักหน้าเงียบๆขณะที่คนอื่นแสดงความเสียใจผู้คนกระซิบถึงความกระทันหัน และน่าเศร้าของเหตุการณ์หลายคนพูดถึงการทุ่มเทของนาลินดาให้ชุมชนความใจดี และความรอบคอบของเธอและความสูญเสียที่ทุกคนรู้สึกไม่มีใครสงสัยอะไรแฮโรนกล่าวสุนทรพจน์สั้นๆขอบคุณ ทุกคนที่สนับสนุนและแบ่งปันความทรงจำดีๆเกี่ยวกับการแต่งงานของพวกเขา เพียงไม่กี่วันหลังงานศพแฮโรนเริ่มเคลื่อนไหวทางการเงินเขาติดต่อที่ปรึกษาการเงินของลินดาเพื่อเข้าถึงบัญชีลงทุน เพราะเขาเป็นคู่สมรสที่ยังมีชีวิต และเป็นผู้รับผลประโยชน์ในพินัยกรรมฉบับใหม่กระบวนการโอนเงินเริ่มต้นอย่างราบรื่นเขายังยื่นประกันชีวิตสำหรับกรมธรรม์มูลค่า 250,000 ดอลลาร์ซึ่งถูกเพิ่มวงเงินเงียบๆไม่กี่สัปดาห์ก่อนเธอเสียชีวิต เขาบอกตัวแทนว่าลินดาต้องการให้แน่ใจว่าเขาจะมีเงินใช้หากเกิดอะไรขึ้น โดยไม่มีข้อสงสัยใด ๆ และเงินเริ่มไหลมาแฮรอนรู้สึกควบคุมทุกอย่างได้เขาจองทริปตกปลาเงียบๆ1 สัปดาห์หลังงานศพอ้างว่าต้องการเวลาสงบใจและจัดการกับความโศกเศร้า แต่ในความจริงเขาต้องการสัมผัสอิสรภาพที่แท้จริงโดยปราศจากลินดาเขาไม่รู้สึกผิดมีเพียงความโล่งใจ สิ่งที่แฮโรนไม่รู้คือมีคนอื่นสังเกตเห็นความผิดปกติในเอกสารมีคนเริ่มตั้งคำถามเงียบๆ และสิ่งที่ดูเหมือนการหลบหนีที่สมบูรณ์แบบกำลังจะคลายออกทีละเส้น 3 สัปดาห์หลังงานศพของลินดาการตรวจสอบเอกสารตามปกติเปลี่ยนทิศทางของคดีที่ดูเหมือนจะปิดไปแล้วมาริซาไฮผู้ช่วยทนายความรุ่นน้องที่สำนักงานกฎหมายที่จัดการพินัยกรรมของลินดาได้รับมอบหมายให้เตรียมเอกสารสุดท้ายสำหรับการโอนมรดกให้แฮโรนขณะตรวจไฟล์เธอพบความไม่สอดคล้องเล็กๆ แต่สำคัญลินดาเซ็นพินัยกรรมฉบับแก้ไข เมื่อ 4 เดือนก่อนเสียชีวิตระบุให้มูลนิธิช่วยเหลือสัตว์ท้องถิ่นเป็นผู้รับผลประโยชน์หลัก แต่แฮโรนยื่นพินัยกรรมฉบับเก่าที่ระบุให้เขาได้ทุกอย่างมาริซารู้สึกไม่สบายใจ แต่ในตอนแรกคิดว่าเป็นข้อผิดพลาดในการยื่นเธอตรวจสอบเวลาในระบบดิจิทัล และพบว่าพินัยกรรมฉบับใหม่ของลินดาถูกจัดทำและยื่นอย่างถูกต้องฉบับที่แฮโรนยื่นนั้นล้าสมัยและใช้ไม่ได้ เธอนำเรื่องนี้ไปปรึกษาหุ้นส่วนอาวุโสของสำนักงาน ซึ่งตัดสินใจติดต่อศาลมรดอย่างเงียบๆเพื่อแจ้งความไม่สอดคล้อง มูลนิธิที่ระบุในพินัยกรรมฉบับใหม่ได้รับการติดต่อ และผู้อำนวยการยืนยันว่าลินดาเคยพบพวกเขาเมื่อต้นปี และแสดงเจตจำนงที่จะบริจาคเงินจำนวนมากสถานการณ์ที่ดูเล็กน้อยบนผิวหน้าเปลี่ยนโทนทันทีขั้นตอนทางกฎหมายกำหนดให้เอกสารที่ขัดแย้งต้องได้รับการตรวจสอบอย่างเป็นทางการแฮโรนได้รับแจ้งว่าทรัพย์สินจะถูกระงับจนกว่าการตรวจสอบจะเสร็จสิ้นเมื่อเขาได้รับแจ้งแฮโรนไม่ได้ตื่นตระหนกแต่รู้สึกไม่สบายใจเป็นครั้งแรกเขาไม่คาดคิดว่าจะมีคนตั้งคำถามเอกสารเขาคิดว่าไม่มีใครจะขุดลึกขนาดนั้น โดยเฉพาะหลังงานศพและการตายถูกตัดสินว่าเป็นอุบัติเหตุเคโทรไปที่สำนักงานกฎหมายแกล้งทำเป็นสับสนเกี่ยวกับการระงับ แต่ท่าทีของเขาทำให้เกิดสัญญาณเตือนเขาโต้แย้งมากเกินไปคลุมเครือเมื่อถูกถาม และดูเหมือนหงุดหงิดกับความล่าช้าแทนที่จะแสดงความโศกเศร้า ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งกำลังถูกดึงออกมาโดยบริษัทประกันภัยตามขั้นตอนมาตรฐานสำหรับการเคลมประกันชีวิตขนาดใหญ่ที่ยื่นหลังการปรับกรมธรรม์การตรวจสอบภายในครั้งที่สองถูกเริ่มขึ้นกรมธรรม์ของลินดาถูกแก้ไขเพียงไม่กี่สัปดาห์ก่อนการเสียชีวิตของเธอเพิ่มจำนวนเงินที่จ่ายออกอย่างมากผู้รับประกันภัยสังเกตว่าคำขอมาจากแฮโรนซึ่งทำการแทนโดยใช้มอบอำนาจการอ้างว่าลินดาไม่แข็งแรงเพียงพอที่จะจัดการเอกสารด้วยตัวเองข้อความนั้นเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะกระตุ้นการตรวจสอบอย่างใกล้ชิด บริษัทมอบหมายให้สืบเอกพิเศษทำการตรวจสอบประวัติอย่างเงียบๆ สาวสืบเริ่มโดยการพูดคุยกับเพื่อนของลินจากห้องสมุดและโบสถ์ซึ่งเกือบทั้งหมดบอกว่าเธอยังมีพลังงานดีสุขภาพแข็งแรง และจิตใจแจ่มใสเมื่อเร็วๆนี้ไม่มีใครจำได้ว่าลินดาพูดถึงปัญหาสุขภาพที่สำคัญหรืออะไรที่ทำให้แฮโรนต้องจัดการเรื่องการเงินแทนการขุดลึกลงไปในประวัติของแฮโรนเผยให้เห็นรูปแบบของความเครียดทางการเงินรวมถึงหนี้การพนันและการลงทุนที่ล้มเหลวเมื่อ 3 ปีก่อนเขาใช้เงินออมเพื่อการเกษียณจนหมด และกู้จำนองครั้งที่สองของบ้านโดยไม่บอกลินดาสืบยื่นรายงานเบื้องต้นต่อแผนกป้องกันการฉ้อโกงประกันภัย แนะนำให้ตรวจสอบการเสียชีวิตอย่างละเอียด ตำรวจท้องถิ่นเปิดแฟ้มคดีใหม่เนื่องจากไม่มีการชันสูตรนอกเหนือจากรายงานพื้นฐานของเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพมีคำสั่งศาลให้ขุดศพขึ้นมาการชันสูตรอย่างเต็มรูปแบบโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากนอกเมืองเพื่อหลีกเลี่ยงอคติหรือแรงกดดันท้องถิ่นผลลัพธ์น่าตกใจกว่าที่คาดการบาดเจ็บที่กะโหลกและคอของลินดาไม่สอดคล้องกับการตกบันไดทั่วไปแรงที่ใช้บ่งชี้ถึงการถูกตีที่ด้านหลังศีรษะซึ่งสอดคล้องกับการถูกทำร้ายด้วยวัตถุหรือการถูกผลักรอยช้ำเพิ่มเติมที่แขนส่วนบนบ่งชี้ว่าเธออาจถูกจับหรือควบคุมก่อนตาย เจ้าหน้าที่เปลี่ยนสาเหตุการตายจากอุบัติเหตุเป็นไม่แน่นอน และตำรวจจัดประเภทคดีเป็นน่าสงสัยอย่างเป็นทางการ แฮโรนถูกเรียกตัวมาสอบปากคำรอบที่สองคราวนี้โทนต่างออกไปเขาถูกถามรายละเอียดเฉพาะลำดับเวลา เขาอยู่ที่ไหน และเรื่องราวของเขาเขาพยายามรักษาความสงบ แต่ความไม่สอดคล้องในคำตอบเริ่มสะสมคลาคำโกหกสร้างรอยร้าวใหม่คลาการหลบเลี่ยงเพิ่มชั้นของความสงสัยแฮโรนพยายามอย่างมากเพื่อทำให้การตายของลินดาดูเหมือนอุบัติเหตุ แต่เขาไม่รู้ว่าความจริงที่ถูกฝังไว้กำลังค่อยๆไชออกมา เมื่อการสืบสวนลงลึกรูปการที่แฮโรนสร้างขึ้นอย่างรังสรรค์เริ่มแยกออกเป็นเสี่ยงการขุดศพเปลี่ยนคดีจากอุบัติเหตุน่าสลดเป็นการฆาตกรรมที่เป็นไปได้และทุกพฤติกรรมของแฮโรนก่อน และหลังการตายของลินดาอยู่ภายใต้แว่นขยายตำรวจรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดจากปั๊มน้ำมันใกล้บ้านที่แฮโรนเติมน้ำมันรถคลิปหนึ่งแสดงให้เห็นเขาในคืนก่อนลินดาตาย เดินออกไปมาคนเดียวข้างรถเขายืนอยู่นานหลายนาทีจ้องมองไปในระยะไกลดูตื่นตระหนกบางครั้งมองนาฬิกาเขาอ้างว่าเขานอนเร็วและไม่ได้ออกจากบ้าน นักสืบดึงบันทึกโทรศัพท์และประวัติคอมพิวเตอร์ของแฮโรนพบการค้นหายามดึกหลายครั้งในสัปดาห์ก่อนลินดาตายเขาค้นหาเรื่องวิธีทำให้ดูเหมือนตกบันไดการใช้เวลานานแค่ไหนในการระบบเงินประกันหลังตาย และวิธีลบประวัติการค้นหาพบีเมล ที่ถูกลบไปยังผู้ติดต่อที่ไม่รู้จักในแอริโซนาเกี่ยวกับโอกาสการลงทุนและข้อตกลงอสังหาริมทรัพย์ การจองเวลาเหล่านี้หลังพินัยกรรมฉบับใหม่ของลินดาบ่งชี้ว่าแฮโรนคาดหวังว่าจะมีเงินก้อนใหญ่ในอนาคตอันใกล้ นักสืบสัมภาษณ์เพื่อนร่วมงานเก่า และเพื่อนบ้านของแฮโรนหลายคนบอกว่าเขาเริ่มหงุดหงิดและเก็บตัวมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีนี้ เพื่อนร่วมงานเก่ารายหนึ่งเผยว่าแฮโรนเคยพูดเล่นว่าอุบัติเหตุสามารถแก้ทุกอย่างได้ถ้าดูสมจริงตอนนั้นไม่มีใครคิดมาก แต่ตอนนี้คำพูดนั้นมีความหมายมืดมนทีมนิติวิทยาศาสตร์กลับไปที่บ้านดิดพร้อมหมายค้นเพื่อตรวจสอบบันไดและบริเก็บ รอบๆอีกครั้งภายใต้แสงสลัวของชั้นนำใดใช้แหล่งกำเนิดแสงพิเศษ และอุปกรณ์ตรวจสอบพื้นผิวที่ไม่ได้ตรวจอย่างละเอียดมาก่อนบนขอบขั้นที่ 5 พบรอยเลือดแห้งจางๆ สูงกว่าที่การตกปกติควรทำให้เกิดในเส้นใยพรมพบชิ้นส่วนพลาสติกเล็กๆ ที่ดูเหมือนมาจากไฟฉายที่แตกการค้นในโรงรถของแฮโรนพบไฟฉายที่ตรงกันแตกร้าว และถูกเช็ดทำความสะอาดแต่ถูกมองข้ามในระหว่างการตรวจสถานที่ครั้งแรก นักสืบสันนิษฐานว่าลินดาน่าจะถูกตีจากด้านหลังด้วยไฟฉายที่ด้านบนของบันไดแล้วถูกผลักลงเพื่อสร้างภาพลวงตาว่าตกการบาดเจ็บจากแรงกระแทกที่ศีรษะและรอยช้ำผิดปกติที่แขนสนับสนุนทฤษฎีนี้ไฟฉายที่ถือเป็นอาวุธถูกเก็บเป็นหลักฐานขณะเดียวกันบันทึกทางการเงินของแฮโรนถูกตรวจสอบ โดยผู้เชี่ยวชาญพบการโอนเงินผิดปกติหลายครั้ง ในช่วงก่อนการตายของลินดาและการโอนเงินก้อนใหญ่ทันที หลังจากนั้นการโอนหนึ่งครั้งถูกตั้งค่าสถานะเป็นที่น่าสงสัยมันถูกส่งไปยังบัญชีนอกชายฝั่งภายใต้นามแฝง คำถามเกี่ยวกับความตั้งใจของแฮรอนที่จะหลบหนีเกิดขึ้นแม้ว่าเขาจะยังไม่หนีออกนอกประเทศการวางแผนบ่งชี้ว่าเขากำลังเตรียมตัวสำหรับชีวิตใหม่ โดยไม่มีลินดาชีวิตที่ได้รับเงินจากทรัพย์สมบัติที่เขาคิดว่าได้มาแล้ว เมืองเงียบที่เคยยอมรับเรื่องราวของแฮโรนเริ่มพูดคุยกระซิบกระซาบเต็มร้านขายของชำและม้านั่งในโบสถ์คนที่เคยโบกมือทักทายอย่างสุภาพตอนนี้ข้ามถนนเมื่อเห็นเขาผู้ชายที่เคยดูเหมือนไม่ที่โศกเศร้าตอนนี้กลายเป็นเป้าของความสงสัย และการตัดสินเพื่อนและญาติของลินดาที่เสียใจกับการเปิดเผยใหม่เริ่มผลักดัน เพื่อเอาความยุติธรรมพวกเขาเข้าร่วมทุกการพิจารณาคดีส่งจดหมายถึงอัยการเขตและให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นเรียกร้องความรับผิดชอบ การโจมตีครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อแพทย์ผู้ชันสูตรศพยื่นรายงานชันสูตรยื่นแก้ไขต่อสำนักงานอัยการโดยมีคำว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรม ถูกเน้นไว้ในสัปดาห์เดียวกันคณะลูกขุนใหญ่ถูกเรียกเพื่อพิจารณาหลักฐานด้วยหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ดิจิทัล และคำให้การที่เพิ่มขึ้นใช้เวลาไม่ถึง2 วันในการออกหมายจับแฮโรนดิตถูกจับอย่างเงียบๆที่บ้านในเช้าวันหนึ่งขณะที่พระอาทิตย์เริ่มขึ้นเหนือต้นสนเขาไม่ขัดขืนผู้ชายที่เคยเชื่อว่าได้ก่ออาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบยืนอยู่ด้วยมือที่ถูกใส่กุญแจมือล้อมรอบด้วยเจ้าหน้าที่ ขณะที่คำโกหกของเขาค่อยๆปิดล้อมเขา การพิจารณาคดีของแฮโรนดิตเริ่ม 6 เดือนหลังการจับกุมดึงความสนใจจากสาธารณะมากสื่อท้องถิ่นรายงานทุกๆการละเอียดห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยผู้ชมนักข่าว และเพื่อนที่โศกเศร้าของลินดาทุกวันอัยการพิถีพิถันในการนำเสนอคดีวางไทม์ไลน์ที่เผยให้เห็นการบงการและความโลภที่คำนวณไว้ของแฮโรนพวกเขาอธิบายถึงหนี้ที่เพิ่มขึ้นความ หมกมุ่นกับกรมประกันชีวิตมูลค่า 1,750,000 ดอลลาร์ และวิธีที่เขาเริ่มวางแผนการฆ่าลินดาล่วงหน้าหลายเดือนทุกชิ้นฐานลินดาเปลี่ยนพินัยกรรมประวัติการค้นหาที่กำนาบความผิดบัญชีนอกชายฝั่ง และรอยช้ำบนร่างกายของเธอถูกวางไว้อย่างรอบคอบสำหรับคณะลูกขุนและคำให้การของพยานเพิ่มภาพที่น่าสยดสยองของชายที่เคยใช้ชีวิตกับลินดา แต่ตัดสินใจว่าการตายของเธอมีค่ามากกว่าความเป็นเพื่อนของเธอ แฮโรนั่งเงียบตลอดการพิจารณาคดีส่วนใหญ่แทบไม่แสดงปฏิกิริยาทนายฝ่ายจำเลยแย้งว่าการตายยังเป็นอุบัติเหตุรอยช้ำอาจเกิดจากการตกบันได และการเปลี่ยนแปลงในพินัยกรรมเป็นเพียงความเข้าใจผิดแต่ข้อแย้งของพวกเขาอ่อนลงไปทุกครั้งที่มีพยานช่วงเวลาที่ทำลายล้างที่สุดเกิดขึ้นเมื่อนักวิเคราะห์การเงินขึ้นให้การอธิบายอย่างง่ายว่าแฮโรถอนเงินจากบัญชีร่วมทุกบัญชีขายทรัพย์สิน และส่งเงินไปยังบัญชีที่ซ่อนไว้เกือบทันทีหลังการตายของลินดาชัดเจนในทุกคนที่ดูว่าฮาววอลไม่เพียงคาดหวังว่าเธอจะตาย เขาวางวานานานไว้แล้ว ช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดอาจมาจากมาริซาไฮผู้ช่วยทนายที่พบความไม่สอดคล้องในพินัยกรรมเธอเล่าถึงตอนที่ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ และหน้าลินดาต้องการทิ้งเงินให้มูลนิธิช่วยเหลือสัตว์ถูกลบไปคำพูดของเธอเตือนคณะลูกขยันว่าลินดาเป็นคนจริงที่มีเจตนาและค่านิยมที่ถูกลบโดยแผนเห็นแก่ตัวของวาวอัยการปิดคดีด้วย ภาพถ่ายของลินดาเป็นอาสาที่ศูนย์พักพิงสัตว์ล้อมรอบด้วยสุนัข ที่ได้รับการช่วยเหลือภาพเงียบและเรียบง่ายแต่มีผลกระทบอย่างมากมันเตือนคณะลูกขยันว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรือหลักฐานทางเทคนิค แต่เกี่ยวกับผู้หญิงที่ถูกพรากไปก่อนวัยอันควรโดยคนที่เธอไว้วางใจ ห้องพิจารณาคดีเงียบเมื่อคณะลูกขุนออกไปเริ่มการปรึกษาหารือหลังจากเพียง 7 ชั่วโมงคำตัดสินถูกอ่านแฮโรดิตถูกพบว่ามีความผิดในทุกข้อหารวมถึงการฆาตกรรมระดับแรกการฉ้อโกงประกันภัย และการขัดขวางกระบวนการยุติธรรม เขาไม่แสดงปฏิกิริยาเพียงก้มหัวลงเล็กน้อยผู้พิพากษากล่าว ในคำพิพากษาว่าอาชญากรรมของเขาเย็นชามีการวางแผนนางหน้าและขับเคลื่อนโดยความโลภบริสุทธิ์แฮโรนถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีโอกาสได้รับการทัณฑ์บนห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยเสียงสะอื้นเงียบๆและการถอนหายโล่งอกบางส่วนความยุติธรรม หลังจากการรอนานในที่สุดก็มาถึง ในเดือนหลังการพิจารณาคดีเพื่อนของลินดาก่อตั้งกองทุนในชื่อของเธอเพื่อสนับสนุนสาเหตุด้านสวัสดิการสัตว์มูลนิธิที่เธอเลือกในพินัยกรรมกลายเป็นผู้รับประโยชน์ที่ถูกต้องของมรดกชวยขยายการดำเนินงาน และช่วยชีวิตได้มากขึ้นในเกียรติองค์เธอชื่อของถูกเพิ่มในผนังอนุสรณ์และรูปปั้นสุนัขโกลเด้นรีซีเวอร์สายพันธุ์โปรดของลินดาถูกตั้งในสวนพร้อมแผ่นป้ายที่เขียนว่าเพื่อรำลึกถึงลินดาดิวทอหัวใจเต็มไปด้วยความเมตตา เรื่องราวของแฮโรนกลายเป็นนิทานเตือนใจในชุมชน และที่อื่นๆ รายการ True Crime หยิบคดีนี้ไปวิเคราะห์ทุกการพลิกผัน และความผิดพลาดที่นำไปสู่ความพังทลายของเขาสิ่งที่เคยดูเหมือนอุบัติเหตุน่าสลดกลายเป็นการทรยศที่คำนวณไว้คนคนตกตะลึงไม่เพียงที่ความน่าสยองของอาชญากรรม แต่ยังที่แฮโรนเกือบหนีรอดได้ถ้าไม่ใช่เพราะผู้ช่วยทนายที่ตาดี และคำถามที่ไม่หยุดเขาอาจหายตัวไปพร้อมทรัพย์สมบัติและคำโกหก ในคุกแฮววายูอย่างรวดเร็วเขาเป็นที่รู้จักในฐานะคนเงียบไม่สบตาใคร และไม่พูดกับใครคนที่แลกชีวิตเพื่อเงินตอนนี้ไม่มีทั้งสองสิ่งความเงียบของเขาดังก้องผ่านโถงคุกเย็นๆเป็นเครื่องเตือนใจถาวรถึงราคาอันน่าสะพรึงกลัวของความทะเยอทะยานของเขา